สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ สบายกันดีนะสำหรับ episode นี้นะคะ ช่วงนี้เราจะเห็นโปสเตอร์ของซีรีส์จีนนะคะ เรื่องใหม่ๆหลายๆเรื่องเลยนะคะ หนึ่งในนั้นก็มี Lost You Forever ด้วยนะคะ ที่คุณหยางจือเป็นนางเอกแล้วก็ควงมา โอ้โหสี่ชายหนุ่มที่หล่อมากๆเลยนะคะ ชื่อไทยของเรื่องนี้ก็คือรำนำรักเทพสวรรค์2ใช่ไหมคะ Lost You Forever เนี่ยก็มีเรื่องราวที่จะแตกต่างกันนะคะ ระหว่างนวนิยายต้นฉบับกับในเวอร์ชันละครที่พวกเรากำลังจะได้ดูกันในเร็วๆนี้นะคะ คาดว่าจะเป็นปี 2023 อย่างแน่นอน แล้วก็ยอดจองก็เยอะมากๆสำหรับเรื่องนี้ รวมทั้งนะคะ มีการเคลื่อนไหวอยู่บ่อยครั้งนะคะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนโปสเตอร์สวยงามอลังการออกมามากๆเลยค่ะสำหรับในเวอร์ชั่นละครนั้นนะคะ พระเอกในนวนิยายต้นฉบับจะไม่ใช่พระเอกเบอร์หนึ่งในเวอร์ชั่นที่เป็นละครค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเกิดอะไรขึ้นใครกันแน่ที่จะเป็นพระเอกให้เราได้เห็นผ่านหน้าจอกันนะคะสำหรับชื่อภาษาไทยนะคะโอ้โหมีความอลังการมากเลยค่ะ ต้องชื่นชมนะคะ ผู้ที่ตั้งชื่อนะคะ เรื่องนี้ก็คือรำนำรักเทพสวรรค์ ภาคห้วงคำนึงดวงใจนิรันดร์นั่นเองค่ะ ก็มีแฟนๆนะคะที่รอคอยที่จะชมละครเรื่องนี้กันเยอะเลยนะคะ แล้วก็อยากจะทราบว่าเมื่อไหร่นะมันจะออกอากาศสักทีนะคะ พระเอกในนวนิยายต้นฉบับของเรื่องนี้นะคะ ก็จะชื่อว่า ตู้นะคะตู้หรือว่า TU อ่านว่าถูหรือเปล่าจ๊ะ ถูซานจิ้งนะคะ ซึ่งในเวอร์ชั่นซีรีส์จะเป็นจางหวันวี่นั่นเองค่ะ ก็ทำไมเขาต้องเปลี่ยนหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ก็สิ่งนี้น่าจะเป็นเรื่องราวของบทบาทนะคะ ที่ทางด้านของผู้เขียนบทละครเนี่ยอาจจะเห็นว่า จางหวันวี่นั้นน่าจะเหมาะสมกว่า เพราะว่ามีบทที่ได้อยู่ใกล้ชิดกับนางเอกมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้ตัวเอกชาย 4 คนในเรื่องนะคะ ของเรื่อง Lost You Forever เนี่ยก็จะมี เซียงหลิวนะคะ แล้วก็มีเนี่ยแหละถูซานจิ้ง แล้วก็มีเฟิ่งหลงรวมทั้งคนสุดท้ายก็คือเทียวฟานะคะล้วนเป็นตัวละครชายที่สำคัญมากๆเลยในนวนิยายต้นฉบับนะคะ หากต้องใช้ความรักที่แท้จริงนะคะ ก็คือนางเอกของพวกเราเซียวเหยาเนี่ยก็คือนางเอกมีความรักหลายครั้ง แต่ว่าความรักของนางเอกนั้นก็บางคนก็สามารถจะจัดได้นะคะว่าเป็นในแบบไหนเส้นทางไหนนะคะ แต่ความรักที่แท้จริงเนี่ยในนวนิยายต้นฉบับหวานว่านางเอกของพวกเรานั้นน่าจะได้จากผู้ชายคนนี้นะเซียงหลิวนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ก็ รักแท้มันคือมันก็ไม่ถูกที่ถูกโอกาสนะคะก็ถือว่าเซียงหลิวก็ยังไม่ใช่แบบคู่ครองที่ได้อยู่กับนางเอกของเรานั่นเองละค่ะแต่ว่ารักแท้ของเซียวเหยานะคะยังไงหวานก็ยังคิดว่าเป็น เซียงหลิวอยู่ดีนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าอย่างไรสำหรับคำว่าประเด็นที่ว่ารักแท้ของนางเอกของพวกเรานั้นคือใครนะคะใน4ผู้ชายนี้ละค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะตัวเอกทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ยก็มีอยู่3ตัวละครนะคะที่เป็นตัวละครผู้ชายแล้วได้สารภาพรักกับนางเอกของพวกเรานะคะแต่ว่าค่ะก็ถัวซานจิ้งนั้นก็ได้อยู่ถูซานจิ้งนะคะได้อยู่ด้วยกันในตอนท้ายของนวนิยายต้นฉบับนะคะส่วนทางด้านของเวอร์ชันละครนั้นนะคะจากข่าวที่หวานก็อ่านมาตามเวยป๋อแล้วก็บนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียของจีนนะคะคู่ที่คือผู้ที่มารับบทเป็นถูซานจิ้งนะคะรับบทโดยเติ้งเหวยค่ะโดยที่ในช่วงที่ถ่ายทำนะคะเขาก็คือพวกบล็อกเกอร์แล้วก็ข่าวบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเนี่ยบอกว่าด้วยความ popular นะคะด้วยความที่ มีชื่อเสียงของคุณเติ้งเหวยนั้นเมื่อเทียบกับดาราผู้ชายอีก2ท่านนะคะก็ยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะฉะนั้นคุณเติ้งเหวยเหมือนเป็นตัวเอกชายคนที่3เบอร์3นะคะในเนี้ยในเวอร์ชั่นละครนะคะทั้งที่บทของ ทูซันจิ้งใน นวนิยายต้นฉบับเขาคือพระเอกอันดับหนึ่งที่ได้อยู่กับนางเอกของพวกเราในตอนจบอะไรแบบนี้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเรามารอดูแล้วกันเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะคะ Lost You Forever ในเวอร์ชั่นที่เป็นละครเนี่ยปรับเปลี่ยนไปเยอะมากๆเลยในรายละเอียดนะคะจากนิยายต้นฉบับเพราะฉะนั้นพวกเรานะคะคนดูก็รอได้รับกำไรจากตรงนี้นะคะแต่ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า ปกติแล้วถ้าในนิยายต้นฉบับเขาเขียนมาได้ดีอยู่แล้วนะคะแล้วเอามาดัดแปลงแบบเยอะๆอย่างนี้นะคะ มันจะต้องทำให้ว้าวอ่ะไม่อย่างนั้นก็ต้องโดนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่เป็นทางด้านลบค่อนข้างเยอะเพราะว่าแฟนนิยายต้นฉบับก็เยอะอยู่นะคะในเรื่องนี้นะคะนางเอกเป็นตัวเดินเรื่องแล้วก็แนวอารมณ์ของนางเอกนั้นก็มีความซับซ้อนจริงๆเลยค่ะถามว่ากังวลไหมไม่กังวลเลยเพราะว่าคุณหยางจือเป็นยอดฝีมืออยู่แล้วนะคะอยากดูแล้วล่ะค่ะก็ขอให้ on air เร็วๆสำหรับเรื่องนี้นะคะส่วนสำหรับนะคะดาราชายทุกท่านนั้นเพื่อนๆก็สามารถคือหวานว่าทุกคนเห็นโปสเตอร์แล้วแล้วก็แบบว่ามีชายในดวงใจของทุกท่านอยู่แล้วนะคะเอาล่ะค่ะเดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าเรื่องนี้จะได้ on air เมื่อไหร่นะคะมีท่านใดจองเรื่องนี้เอาไว้แล้วบ้างก็สามารถที่จะแชร์ความคิดเห็นมาพูดคุยกับหวานได้นะคะท่านใดเคยอ่านนิยายเรื่องนี้ก็สามารถที่จะมา spoil นะคะได้ในช่องคอมเมนต์เลยค่ะเต็มที่เลยนะคะรอเพื่อนๆมา spoil หวานก็ชอบอ่าน spoil เช่นเดียวกันนะคะมีความสุขกันมากๆหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ